สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมบ้านแฝดที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะ ให้ชีวิตคุณเนี่ยสะดวกมากขึ้นกว่าเดิม ตามมาเลย กับระบบ Home Automation ทั้ง Smoke Sensor เซนเซอร์ตรวจจับควันที่เราติดตั้งเอาไว้ให้บริเวณโซนครัว ควันคุ้งปุ๊บ สัญญาณดังปั๊บ แถมยังมีfiber optic และช่องเสียบสายแลนไว้ให้ทุกจุดสำคัญภายในบ้าน บันเทิงกันได้สุดๆไปเลย ตรงนี้คือ motion sensor เซนเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว เวลาโจรขึ้นบ้าน หรือสามีจะแอบย่องหนีไปเที่ยวเนี่ยก็หมดห่วงเลยค่ะ ส่วนนี้คือ Emergency Light ที่ทำงานผ่าน Central Battery ติดตั้งเอาไว้ให้ถึง สาม จุดด้วยกัน ที่บริเวณห้องนอน Master Bedroom โถงบันไดและห้องครัวค่ะ เวลาไฟดับไฟสำรองก็จะทำงานทันที หมดกังวลเลยละค่ะ นี่ค่ะไซเรนตัวส่งสัญญาณแจ้งเตือนเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินที่คุณสามารถเคลื่อนย้ายติดตั้งได้ตามสะดวกเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมี ยู เอส บี outlet ไว้ให้ในห้องน้ำสะดวกสบายมาก ๆ เลย และอีกหนึ่งความ smart นั่นก็คือ digital door lock นั่นเองที่สามารถปลดล็อกได้ถึง สาม รูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือ กรอกรหัส password หรือว่าจะใช้คีย์การ์ดก็ได้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ เพราะเรามี ไอ พี Camera หรือกล้องวงจรปิดให้ถึง สอง จุดที่สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้แบบ Real Time เลยค่ะ ให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นกับระบบ Photo Switch ที่ลานจอดรถ เมื่อพระอาทิตย์ตกไฟก็จะสว่างขึ้นทันที จัดเต็มความไฮเทคกับ อี วี Charger ที่ชาร์จรถยนต์ระบบไฟฟ้านั่นเอง เจ๋งสุดๆไปเลย สุดท้ายกับประตูรั้วบ้านอัตโนมัติที่ใช้รีโมทในการเปิดปิดเวลาเข้าออก ว้าวมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะ และทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีแห่งความทันสมัยที่จะเปลี่ยนบ้านของคุณให้กลายเป็นบ้านแบบ smart home ควบคู่กับการใช้ชีวิตแบบ smart life ที่นี่ที่เดียวบริทาเนีย อมตะพานทอง